บพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ ตอนนี้คือ สถานการณ์ล่าสุดนะครับ สถานการณ์สดๆจาก นี่ครับเวทีทำการแสดงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามสี่โมงนะครับ เดี๋ยวผม อ๋อน่าจะ4 โมงแล้วนี่ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับได้ทำการแสดง อยู่ที่ นี่ครับ ใต้สะพานแขวนพระราม9อยู่ฝั่งพระราม3นะครับ นี่ ตอนนี้กำลังร่วมด้วยช่วยกันครับติดตั้ง เวทีครับ อันนี้คือ ทีมฉากแสงสีเสียงจอประดับ นี่ ช่วยกันติดตั้งครับ เพราะว่าที่จริงเขามาหอดงาน โดนแล้วครับ แต่ว่าเกิดเหตุ ขัดข้องนิดหน่อยก็คือ รถลำโพง ติด ลมอยู่หน้างานครับ เพิ่งได้แมคโครมาดึงขึ้นวังนี่ครับวังบ่าย 3:30เขาเริ่มตั้งเวทีบ่าย 3:30ครับ นี่ครับ ทีมไฟเฮาโอ้ มาตรฐานแท้ พูดน่ะ โอ้ยบ่แม่นสิได้ย้ายแผนกเลย <laughs> นี่ครับทีมไฟทีมจอครับ ทีมไฟทีมจอทีมประดับทีมเวที ที่ตั้งซอยกันครับร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนี้กำลังนี่ครับเร่ง ทำการติดตั้งเพื่อสิ ให้มันทันเวลานะครับมื้อนี้ครับมื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ใหญ่ครับก็คือ บีมเพิ่มมา บีมนะครับบีมเพิ่มมา16ตัวนะครับวันนี้ บอสโจจัดเต็มครับ บีมเพิ่มมา16ตัว เดี๋ยวหาหม่องติดตั้งครับเฮาสิพาไปน้องไปเบิ่ง เร่งด่วน นี่ครับ ตอนนี้เขา ติดตั้งช่วยกันครับทีม ตอนนี้นี่ครับพี่น้อง ไฟบีมมาฮอดแล้วครับ ของทีมงานไลท์ซอสนะครับนี่ครับ
ไปพี่หมอมาให้ต่างหากพี่
ตั้งขึ้นเนาะ อ๋อได้ บีม ตั้งขึ้นตั้งขึ้น อ๋อโอเคครับ เป็นบีม300ของทีมไลท์ซอสนะครับ 16ตัว แบบ บีม16ตัวนะครับ เดี๋ยวเราสิไปหาหม้องตั้งติดตั้งว่าเราสิติดหม้องใดได้นะครับ
คิดว่าน่าจะตั้งพื้นเนาะ
แม่นตั้งพื้นดินเลย
แมนตั้งรถ
<laughs>
ตอนนี้ตั้งพื้นนี่
ตอนนี้ทีมงานเราคือหลายแท้มื้อนี้
อ๋อรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย
<laughs> นี่ครับที่
คนอ่ะทุกแผนก
อาจารย์เอามาส่งแล้วครับ
ใส่เฉพาะงานนี่โดยเฉพาะเนาะ
แม่นๆ ก็คือเช่ามางานนี้ครับ บีม16ตัว
เรามางานนี่โดยเฉพาะครับพี่น้อง ดีมนะผม
โอ้ ติดยากครับบัดนี้
งานทุกคนเลย
ติดตั้งจั่งใดนี่
ทุกแผนก
แม่น
ซอยกัน
ไวเนาะ
แมน
คราวเดียว
เอาเริ่มบ่าย 3:30อ่ะเจ้าตอนนี้โมง
ของก็ ของแม่น บ่ายสามครึ่งตรงอ่ะ ตอนนี้จักโมงแล้ว
เจ็ดชั่วโมงเดียวอ่ะเป็นไง
เออ สิแล้วแล้วนี่ อ๋อก็อีกชั่วโมงหนึ่งนี่ก็เป็นอัน ติดตั้ง พวกฉากแสงสีเสียงจอ
ซอยกันคือเก่า
ช่วยกัน นี่ครับมื้อนี้เราบีมมาเพิ่มอีก16ตัว
ซอยบีมาเพิ่ม
ก็ดีกระเลื่อมตาบ่พอด
<laughs>
บอสโจบอสโจจ้า
เราบอกเอาบีมซองหมู่เด้มื้อนี้สิได้ซองลาวเด้ครับมื้อนี้ <laughs> เออ
ฟ้ารถสิมาเด้มื้อนี้
<laughs>
แล้วซองมาซองแล้วโดยเฉพาะ
เออ
วัดโจอ่ะ
เราสิได้รู้ว่าแสบตาปานใด <laughs> มาแล้ว2 4 6 8 10 12 14ครบแล้ว16ตัว
300 วัตต์
แม่นครับ300วัตต์
เพิ่มอีกจักตัวนี่ครับ
18ครับ
โอ้โห เฮ้ย ถามว่าเอาไปติดตรงไหนครับ มันไม่เต็มแล้วเหรอครับผม
จะเอาไปติดตรงไหนยังบ่ฮู้เลยครับ
โอ้โหเลยครับ โอ้ยเอาเป็นว่าให้แดนเซอร์แล้วก็งอยออกไปแล้วก็ถือคนละอันแล้วกัน
โอ้ แม่นครับถือคนละอันแย่ง <laughs> โอ้นี่ครับอันนี้ receiver
เอาเครื่องเพิ่นบอมที่ถอยออกมาเลย
โอ้
อย่า
โอ้ย
ลูกนี้นะอันเดียวพอนะพี่นะ
อ๋อพอครับน่าจะ
หลังเป็นซิงเกิลนะ
เป็น อ๋อปลั๊กอันนี้อ๋อ
ผมสายเอาสายมาให้ด้วย
สายก็น่าจะใช้ประมาณ
50
52สายแบบนี้ใช่ไหมครับสายแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
ของผมมีอยู่2สายน่าจะ
เดี๋ยวผมเอามาให้บอกว่าลำเพลินโชว์มีแสงไม่พอ
ได้ 2 18 18โอ้ยบ่ได้กินหรอกมื้อนี้ <laughs> บ่ได้กิน <laughs> ถ้าเป็นโคกนี่ระเบิดเลย
ระเบิดแล้ว
ครับ ระบบสายพร้อม
เอาอัน สายสัญญาณใส่ยังเขาเดี๋ยวใส่ปะล่ะ
บ่เพิ่นเอามานำอยู่ อันนี้ของเพิ่นเซ็ตของเพิ่นต่างหาก
โอ้ก็คือใส่แต่ของเพิ่นนั่นเนาะ
แม่น แต่ว่าตู้โหลดอะเอาไปเสียบกับของเราก็ได้ตู้โหลดอยู่น่ะ
โปรเทค STV
เป็นของ ST
ตั้งขึ้น
สายอันนี้เอาไว้
เอาไว้ตามตัวอะไรปะ
ใช่ครับ เอาไว้ตามตัวเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันค่อยจะไม่ได้หลง <laughs> ใช่ครับ
ตอนจะไม่หลงนะแต่ผมเขียนตัว C C หมดเลย
อ๋อ ได้ครับ นี่ครับ
ตั้งบันได
ฮะ
ตั้งบันไดสี่ตัวว่ะหนึ่งสองสามสี่
อ๋อ โอเคครับ IP 1 18 5
เหลือ8ไหม
1 5
เหลือ14
5 5 5 5 10 อีก8ตัว 8ตัวตั้งสั้นนักดนตรีบ่วะเอ้ย บังจอว่ะ
ต้องตั้งบันได โหครับ
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งอีกเที่ยนะครับ ว่าเราสิได้ตั้งหม้องใดครับ นี่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับก็คือเรามีเซอร์ไพรส์ครับบีม18ตัว ที่แรกผมนึกว่าเพิ่นเอามา16ครับเพิ่นเอามา18ก็คือสิใส่ให้เต็มครับมื้อนี้ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวสิไปจัดแจงการวางระบบให้เพิ่นก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ